สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันกรวรรณนาแก้วค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ โรงเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะจัดกิจกรรมประจำสัปดาห์ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับสถาบันชุมชนท้องถิ่นจัดการประชุมเครือข่ายชุมชนท้องถิ่นเพื่อรับมือภัยพิบัติน้ำท่วมอำเภอแม่สอด ประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายจัดการศึกษาดูงานโรงงานอุตสาหกรรมและธุรกิจการท่องเที่ยวเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพร่วมกับสถาบันชุมชนท้องถิ่นพัฒนาจัดการประชุมเครือข่ายชุมชนเตรียมการรับมือน้ำท่วมนครแม่สอดค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับสถาบันชุมชนท้องถิ่นพัฒนาโดยนายคนุสันสุภวัฒน์วรคุณเจ้าหน้าที่สถาบันชุมชนท้องถิ่นพัฒนาและนายแมนปุโรจน์กานนท์เลขานุการคณะกรรมการแผนนโยบายการจัดการภัยพิบัติจัดประชุมเครือข่ายชุมชนเพื่อรับมือภัยพิบัติน้ำท่วมโดยมีเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นตัวแทนชลประทานแม่สอดพร้อมด้วยหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดประธานชุมชนทั้ง ยี่สิบ ชุมชนเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้นางเพลินใจเลิศลัคนาวงศ์เป็นผู้ประสานงานประชาคมแม่สอดการประชุมเตรียมรับมือภัยพิบัติน้ำท่วมเพื่อเตรียมความพร้อมชุมชนในนครแม่สอดให้มีความตื่นตัวพร้อมกับการรับมือลดความเสี่ยงจากภัยน้ำท่วมเพื่อเกิดการพัฒนากลไกความร่วมมือของภาคีที่เกี่ยวข้องกับการรับมือน้ำท่วมในเมืองแม่สอดซึ่งสืบเนื่องมาจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชุมชนต่างๆในนครแม่สอดได้ร่วมมือกับนักวิชาการสถาบันการศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพประชาคมแม่สอดและหน่วยงานในพื้นที่ร่วมการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาความพร้อมในการลดความเสี่ยงจากภัยน้ำท่วมซึ่งเกิดขึ้นถึงสองครั้งในปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีกิจกรรมร่วมมือกันคือ การจัดทำข้อมูลเรียนรู้ระบบข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ข้อมูลเส้นทางน้ำ เส้นทางการสัญจรอย่างพื้นที่ สภาพแวดล้อมในพื้นที่ สภาพปัญหาที่เกี่ยวเนื่อง กลุ่มเสี่ยงกลุ่มเปราะบาง ซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจสภาพปัญหาร่วมกัน การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ แนวทางการจัดการ การพัฒนาระบบสื่อสารภายในเครือข่ายผู้นำชุมชน และหน่วยงานสนับสนุน โดยเฉพาะการจัดทำระบบไลน์ชื่อของกลุ่มพัฒนานครแม่สอด การร่วมดำเนินกิจกรรม การปรับสภาพแวดล้อมภายในชุมชน เพื่อความสะดวกต่อการระบายน้ำ โดยการระดมกำลังของสมาชิกภายในชุมชนและแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน ที่เข้ามาพำนักพักอาศัยอยู่ในชุมชน ร่วมกันพัฒนาขุดลอกทำความสะอาดกำจัดขยะ และสิ่งสกปรกกีดขวางเส้นทางน้ำ ออกจากเส้นทางระบายน้ำ ซึ่งส่งผลให้การระบายน้ำทำได้สะดวกมากขึ้น และสมาชิกภายในชุมชน เกิดความสามัคคีมีกิจกรรมในลักษณะดังกล่าวได้อย่างต่อเนื่อง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง จัดการอบรมพัฒนารูปแบบการเรียนการสอน ตามแนวทางพัฒนาการทางสมอง บี บี แอล ค่ะ ที่ห้องประชุมอเนกประสงค์โรงเรียนแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายอโนไทย ไทยวันศรี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง เป็นประธานพิธีเปิดการอบรมขยายผล การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามแนวทางพัฒนาการทางสมอง บี บี แอล ให้กับคณะครูผู้บริหารโรงเรียนในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง โดยมีนายบุญธรรมพุทธิวงศ์ ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง กล่าวรายงานวัตถุประสงค์และให้การต้อนรับ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดการอบรมทางไกล ผ่านระบบ ดี แอล ที วี และ ดี แอล ไอ ที พลิกโฉมนักเรียนระดับชั้น ป หนึ่ง ให้อ่านออกเขียนได้ภายในหนึ่งปี ตามแนวทางพัฒนาการทางสมอง บี บี แอล ให้กับผู้บริหารโรงเรียน และคณะครูประจำชั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ทุกโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้สอดคล้องแนวทางนโยบายของภาครัฐ ที่มุ่งเน้นส่งเสริมให้เด็กไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง และสามารถสื่อสารได้ เรียนรู้อย่างมีความสุข ผ่านประสบการณ์ตรงอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน โดยมีดอกเตอร์เจิดจ้าน้อยสำลี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง ให้เกียรติเป็นวิทยากรจัดการอบรมให้ความรู้ โดยมีคณะครูอาจารย์ผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดร่วมเข้ารับการอบรม เพื่อนำความรู้ที่ได้รับไปใช้เป็นแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับการพัฒนาสมองของเด็กนักเรียนในแต่ละระดับชั้น ในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดการพัฒนาและเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดต่อไป สำนักงานเกษตรอำเภอแม่สอดจัดการอบรมถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีการผลิตข้าวปลอดภัยได้มาตรฐานส่งออกแก่เกษตรกรผู้ทำนาพื้นที่อำเภอแม่สอดค่ะ ที่สำนักงานการเกษตรอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสุวรรณตาคำเกษตรอำเภอแม่สอด เป็นประธานพิธีเปิดการอบรมแก่สมาชิกกลุ่มเกษตรกรทำนาแม่สอด ในโครงการอบรมถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีการผลิตข้าว และโครงการผลิตข้าวปลอดภัยของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่เทคโนโลยีการผลิตข้าวที่ถูกต้องให้กับชาวนาได้มีความรู้ความเข้าใจ และนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองได้ เพื่อให้ชาวนาหรือผู้สนใจทั่วไป ได้รับทราบแนวทางการลดปัจจัยต้นทุนการผลิตของคสช.รวมถึงการประชาสัมพันธ์ให้ชาวนาไทยในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และอำเภอใกล้เคียงได้น้อมนำเอาทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ เพื่อช่วยลดต้นทุนในการผลิต มุ่งเน้นการผลิตสินค้าข้าว พืชไร่ปลอดสารพิษ เช่น ลดยาฆ่าแมลงและปุ๋ยเคมี ที่ทำให้เกิดโทษในร่างกาย ในโครงการทำนาข้าวเกษตรอินทรีย์ และอบรมให้ความรู้ในเรื่องการขึ้นทะเบียนเกษตรกร การใช้ประโยชน์จากทะเบียนเกษตรกร โดยมีเป้าหมายรณรงค์ให้กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนจังหวัดตาก ได้ลดต้นทุนการผลิต และส่งเสริมการปลูกข้าวคุณภาพปลอดสารพิษ รองรับการค้าการส่งออกข้าวคุณภาพของพี่น้องเกษตรกรไทย สู่ตลาดข้าวโลก รับ เอ อี ซี ในโอกาสต่อไป ประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายเดินทางมาศึกษาดูงานด้านอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยว เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก พื้นที่อำเภอแม่สอดค่ะ บริษัท ที เค การเมนต์จำกัด ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายพานุฉัตร สวัสดิชัย ประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงราย นำคณะสื่อมวลชนจังหวัดเชียงราย และผู้ประกอบการนักลงทุน ทางภาคอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยวจำนวนกว่า สี่สิบ คน เข้าศึกษาดูงานโรงงาน ที เค การเมนต์ ต้นแบบโรงเรียนในโรงงาน ที่มีการบริหารจัดการดีเด่น ในการจัดการศึกษาให้กับบุตรหลาน เจ้าหน้าที่พนักงาน ตามมาตรฐานกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีด้านการศึกษาให้กับพนักงานและเจ้าหน้าที่ รวมถึงบุตรหลานของแรงงานต่างด้าว จะได้มีโอกาสทางการศึกษา พร้อมเข้าเยี่ยมชมขั้นตอนการผลิตสินค้า ก่อนเดินทางไปศึกษาดูงานด้านธุรกิจการท่องเที่ยว ในเขตพื้นที่ ห้า อำเภอชายแดนจังหวัดตาก ที่วัดไทยวัฒนาราม หมู่ที่สอง ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด และวัดไทยสามัคคีบ้านแม่กึดหลวง หมู่ที่เก้า ตำบลแม่กาสาต่อด้วยคลังขนส่งสินค้าหมู่บ้านท่าอาจริมเมย และเยี่ยมชมตลาดริมเมย ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เพื่อเป็นการส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยว เส้นทางสายอารยธรรมชาวเหนือ แม่สอดถึงเชียงราย เมืองคู่ขนานไทยเมียนมา ให้เจริญเติบโตไปในทิศทางเดียวกัน โรงเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะวัดใหม่คำมา จัดกิจกรรมการเรียนรู้ประจำสัปดาห์ค่ะ คณะครูผู้สอนผู้สูงอายุโรงเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขศูนย์สุขภาพชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ จัดกิจกรรมประจำสัปดาห์ให้กับนักเรียนผู้สูงอายุโรงเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะ วัดใหม่คำมาตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยมีนักเรียนผู้สูงอายุตำบลแม่ปะเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของสมาชิกชมรมผู้สูงอายุตำบลแม่ปะ การประดิษฐ์ดอกไม้จากหลอดกาแฟ สิ่งของเหลือใช้ การจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำสัปดาห์ การพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุ ให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจ การจัดกิจกรรมนันทนาการ และการร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค มีสุขภาพที่ดีขึ้นตามลำดับ และในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ทางโรงเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะ จะทำการมอบใบประกาศวุฒิบัตรชั้นต้น ให้แก่นักเรียนผู้สูงอายุ ณ หอประชุมวิทยาลัยการอาชีพแม่สอด ตำบลแม่ปะ หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้